ครับก็ตามนั้นแหละครับตามนั้นเลยเนอตามนั้นเลย หกหกหกโอเคกด fast start ไปครับเนื่องจากนะครับเซตนี้เป็นเซตที่เล่นได้นานมากๆแล้วก็ได้คะแนนในระดับกลางไม่ถือว่ากลางมากแล้วก็ไม่ถือว่าเทพมากนะครับโอเคมันเซตที่เล่นได้นะครับอืมแล้วก็ผมเน้นให้อยู่นานไงนะครับพลังผมเลยใช้เป็นทุรคีนะครับเพื่อให้มันอยู่ได้โดนๆหน่อยหนึ่งเพราะว่าด่านนี้ครับผมไม่ค่อยได้เล่นผมก็อยากแกะด่านไปได้ในตัวนะเฮ้ย โอเคก็เล่นไปครับสองล้านผ่านมาครับซึ่งคะแนนก็ไม่ได้ดีมาก หัวใจอ้ายนี่สิมี <laughs> เดี๋ยวมาแต่ไหนเนี่ยนะเฮ้ย มึงมาแต่ไส้โอ้ ไม่ได้ไม่ได้วะ โอ้โห เร็วมากๆครับอ่าซึ่งนะครับเพจนี่ถามถามว่าทำไมผมถึงเอาอันนี้ก็คือมันจะเด้งคะแนนให้ตลอดไงครับแล้วก็เวลาพุ่งความไวแสงเนี่ยนะครับหรือขี่สัตว์เนี่ยมันก็จะได้คะแนนเร่งด้วยนะครับดูนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นบ่โอ้โอ้คำตีนึกว่าโดนคำไม่บ้าเอ้ย แค่หลังจากที่ห่างหายไปนะครับประมาณสองอาทิตย์ได้หรือเปล่าตั้งแต่ยังไม่ปิดเทอมเลยนะเฮ้ย บินไปครับเสกมาเสกมา เสกมาสิฮะ โอ้โห โอ้โหโอ้กูโอ้กู แหม ต้องโดดตามเยลลี่เข้าไปนะครับอ่าถ้าถามว่าทำไมจะต้องเอาแม่เหล็กมากันเนี่ยไม่รู้สิครับสัญชาตญาณมันบอกมั้ง นะ ถ้าไม่เอาแม่เหล็กมามันก็เล่นยากสิครับโอเคแล้วผมก็ไม่ค่อยชินด่านนี้ด้วยนะสิเฮ้ยเอาชะชิบหาย ผมก็เลยเอามาด้วยครับถึงแม้จะไม่มีเยลลี่ให้เก็บเท่าไหร่ก็เหอะนะครับแต่ก็มาด้วยก็เป็นการดีเหมือนกันเผื่อพลาดอ่าพวก อะไรวะ อ่าหัวใจแบบนี้โอเคขึ้น bonus time ไปครับจึงโอ้โห ลูกไฟ ลูกไฟด้านล่างอีบ้าเอ้ยเดี๋ยวนี้หนึ่ง stop อืม เพิ่มเสียงครับ เพิ่มเสียงมันจะได้มันมันสิเออมันซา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  ตึงเตะเตะตึมเตะดืดุมเดะดูดุม ก็น่าจะทำลายสิ่งขวางชิ้นหนึ่งน่าจะได้หลายพันเหมือนกันนะครับแล้วก็ ทำลายสิ่งขวางชิ้นแรกครับจะมี potion หัวใจนะครับหรือขวดหัวใจเนี่ยนะครับติดอยู่นะครับซึ่งเป็นการดีมากครับแต่อันอื่นก็มีติดเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่หัวใจมันเป็นเยลลี่ที่แช่แข็งหรือเปล่าน่าจะได้คะแนนอ่าเยอะกว่าเยลลี่ปกติน่าจะเป็นเท่าตัวเลยทีเดียวเชียวนะเฮ้ย แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่หรอกนะ โอ้โหโอ้โหตรงนี้เยลลี่เยอะๆไม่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 โอ้โหโดดมั่วไปก่อน ก็จะพยายามไม่ชนแล้วกัน ถ้าชนก็จะให้ชนน้อยที่สุดครับ แล้วก็เหวนี่มันห้ามไม่ได้ใช่ปะ <laughs> ว่าคนไม่ชินด่าน เพราะคนไม่จำเป็นการเดินจากไป ไม่ว่าไปหน่วยใจจะรักมากแค่ไหนโอเค อย่าไปลอกเลียนแบบเขาครับ เสียงเขาดีกว่าเราเยอะโอเคทำได้สิ่งขวางไปครับ โอ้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 กูกูโอ้กูว้าวก็ตามนั้นแหละครับ ก็เยอะจริงอะไรจริงเรื่องปิ้งย่างเหมือนเดิมเลยครับอ่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรอกนะนอกจากความหล่อกว่าเดิมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ แหมเราก็นี่ก็ อืมก็ในช่วงนี้นะครับผมก็ไม่ได้ cast ช่องนี้เท่าไหร่นะส่วนมากก็ cast ในช่องหลักของผมนะครับอืม นะถ้าใครยังไม่กดติดตามในช่องนั้นก็สามารถไปกดติดตามได้นะครับแต่ช่องนั้นมันทำไมไม่รู้นะครับรู้สึกว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะครับช่วงนี้เดี๋ยวผมก็กำลังแก้อยู่ครับตอนนี้กำลังแก้อยู่นะ ก็ไม่เป็นไรเออไม่เป็นหยัง โอ้เสียงเพลงดังมากอะ ภาวนาให้ถึงขวดเลือดไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงว่ะแต่ไม่ชนว่ะไอ้แต่ไม่ชน เสกมาเสกมา เสกมาเสกมาเอาชิบหายนี่ครับด่านต่อจากนี้เราจะชนเลยนะชนแบบ infinity ครับแบบชน รัวๆเลยเอ่ออะไรปานนั้น นะ ก็บินไปครับแถวนี้ก็เอ่อสิ่งขวางเยอะนะเออสิ่งขวางเยอะ อ่าชิบหายฟื้นรอบที่สองครับโอเคเราจะฟื้นทั้งหมดน่าจะห้าห้ารอบอัพนะครับเพราะว่าขนาดกระป๋องเฉยๆก็หกรอบนะฮะเก้ารอบครับอ่าเราจะฟื้นทั้งหมดเก้ารอบครับด้วยยี่สิบห้าหน่วยหกครั้งครับแล้วก็อีกห้าสิบหน่วยสามครั้งโอเค จงเข้าใจเอออูชนกะไม่จะไม่ให้ชนเลยนะเนี่ย แต่เรื่องมันก็ใกล้หมดแล้วล่ะอ่าเป็นถือเป็นการโมฆะไปครับไม่นับ <laughs> ไม่นับนะเฮ้ย โอเค จะขี่สัตว์ไหมขี่สัตว์ก่อนโอเคครับดีดีดีก็ไม่ต้องกดอะไรครับเพราะว่ามันดูด มันดูดถึงอะไรแม่ บอกมา
หัวจะเข้าก่อนรถเสียมาสั่งออกไงเด้อแล้วก็เบิ่งตัวเลขนำเด้อ
เรื่องของแม่ ขนมแม่ขนม ว้า โอ้โอ้ตายอุ้ยนึกว่าจะโอ้ยโอ้โห อ่าหอกด้านล่างอ่ะแต่มันเก็บไม่ถึง อย่าเพิ่งตายนี่ก่อนแม่ยังไป อู้สีขวางด้านล่างอีบ้าเอ้ย มา โอเคมันจะฟื้นถึงในนี่นะเฮ้ย อ่าก็เซตนี้ครับคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็แบบมันมาไกลไง นะ ตายนี่ก่อนแม่แหมเยอะจริงอะไรจริงนะเราเนี่ยนะเฮ้ยนี่ครับ เอออู้ฟื้นเหรอ โอเค ไม่ใช่ฟื้นเว้ย เปลี่ยนพลังครับ ซึ่งพลังเราจะมีโอกาสตกหลุมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าดึงหลุมด้วยเพชรไง เออ ชิบหาย อะไรแจ้งเตือนมาวะ <laughs> ทำไมมันเป็นซิกระตุกแหลกๆอะ ตาหนึ่งแม่ โอ้โห จะอะไรนักมากมายเลยนะเฮ้ย โอเค ยี่สิบห้าล้านผ่านมาครับ อือหือ นึกว่าจะโดนหวยบ้าเอ้ย ก็เก็บเยลลี่ตามด่านไปครับ ก็โดดตามเยลลี่ โดดตามเยลลี่ไปครับ ซึ่งจะต้องมือไวมากนะครับด่านนี้นะ เพราะว่ามันมาช่วงไหนก็ไม่รู้อะ เพราะว่ามันจะต้องโดดตามเยลลี่เด๊ะๆเลยนะครับ จะไม่มีการโดดก่อนหรือโดดหลังนะครับ มัน มันจะ เป๊ะๆเลยอะ เออ เอาง่าย เยลลี่มันจะไม่หลอกครับ ซึ่งจะต้องโดดตามเยลลี่ทุกกระบวนการ ถึงแม้จะโดดตามเยลลี่นะครับ มัน มันก็ยังชนอยู่ แต่น่าจะชน น้อยนะครับ เออ แล้วก็ถ้าเราโดดตามเยลลี่เนี่ย เราจะมีโอกาสไม่ชนประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อืม เพราะว่ามันแน่นอนอีหลีครับ โอ้ย ไม่เห็นเยลลี่ ไม่เห็นเยลลี่ โอเค อ่ะชน นึกว่าจะชนอีบ้า เมื่อกี้ผมเผลอ เออ อ่ะชน กูว่าละ หืม โอเค ฟื้นครั้งแรกครับ อยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านให้ได้ ให้ได้ สามสิบไหม อ้าว โอ้โห ดึงหลุม โอ้โห ตกใจ อีบ้าเลย โอเค ดึงหลุมไปเลยครับ อื้อหือ พุ่งไปข้างหน้าอย่างความเร็วแสงครับ โอ้โห โอเค ยี่สิบเก้า ล้านไปที่เรียบร้อยครับ โอเค หัวใจไหม ไม่ใช่วะ วนด่านแล้วครับ ชิบหาย เรา เรา เราโดดช้าไปหน่อยนึงครับ แหม มึงไม่หน่อยแล้วแหละ มึงโดดช้ามาก เออ โอเค น่าจะฟื้นครั้งสุดท้ายแล้วนะ โอเค มีเลือด เฮ้ย กระตุก อะไรวะ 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 อืม อ้าว ตกใจ จะกระตุกอะไรมากมาย โอเค รอบสุดท้าย สามสิบเอ็ด ล้านกว่าๆ ยังไม่ได้พูดดาวนะครับ อ้าว โดดก่อนซะงั้น โอ้ มันต้องเป๊ะจริงๆนะครับ ซึ่งด่านนี้มันยังไงไม่รู้นะ อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ เมื่อกี้มันต้องหลบหลุมข้างล่างนะครับ โอเค มาดูว่าจีจะกี่ล้าน สี่สิบแปด ล้านนะครับ โอเค สมการรอคอยครับ สำหรับผมไม่ได้แค่นานก็มาพบกันนานๆหน่อยนึง โอ้โห กล่องทองหมดเลย ตึง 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 เย้ ไอ้บ้า ว้าวว้าวว้าวโอเคขอกราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube กันด้วยนะครับ เดี๋ยว <laughs> มึงเพิ่งจะมาเริ่มกับสวัสดีเดี๋ยวผมมาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวสู่สมบัติหรือเปล่าหรือจะได้คริสตัลครับแล้วก็หรือจะได้สมบัติชิ้นนี้มาครอบครอง ฮะสิบ ตามการอัปเกรด ได้และได้รับเหรียญเพิ่ม อะไร มันคืออีหยัง กุญแจสิบดอกโอเคใช้ได้ครับผมก็สะสมกุญแจไว้ กุญแจไม่ใช่ของแรแล้วครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ให้ช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกันด้วยนะจ๊ะโอเคอย่าลืมกดติดตามนะมึงไม่กดติดตามมึงตายอ่ะเออ หยุดตรงไหน